หลังหนุ่มหล่อมาริโอบินไปร่วมงาน China Film Festival ที่ประเทศจีน พร้อมกับโดมปกรณ์ลำในวันที่ 27-28 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เจ้าตัวก็บอกว่าได้รับการต้อนรับจากเหล่าแฟนคลับอาตีอาหมวยเป็นอย่างดี แถมยังได้รับการทาบทามให้แสดงหนังอีกด้วย
ไปฉายที่นู่นครับแล้วก็มีหนังที่นู่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ดีใจครับได้เจอแฟนๆแบบชาวจีนที่เราแบบเราอยู่เมืองไทยเราก็จะเจอแค่คนสองคนอะไรเงี้ยครับพอไปที่นู่นก็จะเจอเยอะมากเลยครับคนจีนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นมากๆเลยครับก็แบบเขาก็จะ แบบ จะ เอารูปเอาอะไรมาให้เซ็นอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็มีขับรถตามอะไรเงี้ยครับมีเป็นหนังครับเป็นหนังที่จีนครับก็ยังคุยอยู่ครับผม
อ๋อยังคุยอยู่ทราบเรื่องบทเรื่องอะไรหรือยังคะ
ครับ เรื่องบทตอนนี้ก็กำลังติดต่อเขากำลังส่งมาให้ดูอยู่ครับ
นอกจากกระแสในเมืองจีนจะดีนะครับ เสียงตอบรับจากละครเรื่องแรกเพลิงทรนงที่เพิ่งจบไป ก็ดีไม่แพ้กัน แถมตอนนี้ครับยังมีละครเรื่องใหม่รักเกิดในตลาดสดติดต่อมาอีกด้วย
โอเล่นเองก็แบบเกินคาดครับก็แบบมีคนชอบเยอะอะไรเงี้ยครับมีคนพูดถึงเยอะก็ดีใจครับ happy แล้วก็มีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปแบบ เต็มที่เลยครับเพราะว่าแบบละครเรื่องแรกเราก็ถ่ายนานถ่ายแบบเหนื่อยด้วยอะไรเงี้ยครับพอออกมาแล้วแบบคนชอบเราก็ happy ครับมีความสุขนะตอนนี้ก็มีละครครับก็มีทางช่องก็จะมีเรื่องรักเกิดในตลาดสดครับ
ถึงไหนแล้วคะ
ก็ยังคุยอยู่ครับ ก็ยังคุยเรื่องของนักแสดงอะไรอยู่ครับ
เรียกได้ว่าพิสูจน์ฝีมือทางด้านการแสดงไปหลายเรื่องแล้วครับ คราวนี้ก็ต้องมาดูกันต่อว่าเจ้าตัวจะสามารถครองใจผู้ชมทั้งไทยและจีนได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่นะครับ